ระบอบรัฐธรรมนูญนะครับ มาดูตัวอำนาจเอ่ออำนาจหน้าที่นะครับอำนาจหน้าที่เนี่ยนะครับ นะฮะ ในเอ่อในมาตราต้นๆเนี่ยเราจะเขียนยืนยันอันนี้ไปก่อนนะครับยืนยันก่อนว่าพูดง่ายๆคือเป็นพันธกิจอะพันธกิจของชุดเนี้ยคุณต้องมีอะไรนะหนึ่งคือคุณต้องพิทักษ์ประชาธิปไตยและนิติรัฐ นะครับ ซึ่งของเก่าเนี่ยไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้นะอีกอันหนึ่งคือรักษาความเป็นกฎหมายสูงสุดของรัฐธรรมนูญอันนี้เป็นหน้าที่หลักของศาลองค์กรประเภทนี้ทุกประเทศก็ต้องทำอย่างเงี้ยนะครับ อันที่สามก็เขียนย้ำไปอีกว่าการใช้อำนาจเนี่ยต้องคำนึงถึงอำนาจอธิปไตยของปวงชนชาวไทย นะหลักการแบ่งแยกอำนาจและหลักการประกันสิทธิและเสรีภาพ นะ <coughs> ส่วนอำนาจหน้าที่ในรายละเอียดว่าทำอะไรบ้างเนี่ยเราให้อำนาจหน้าที่เดิมของศาลรัฐธรรมนูญที่มีอยู่ในชุดปัจจุบันเนี่ย ก็ให้มาเป็นของคณะตุลาการพิทักษ์ระบอบรัฐธรรมนูญทั้งหมด นะฮะแต่การใช้อำนาจเนี่ยท่านต้องคำนึงถึงสามประการเลยนะคือพิทักษ์ประชานิติรัฐประชาธิปไตยรักษาความเป็นกฎหมายสูงสุดของรัฐธรรมนูญใช้อำนาจคำนึงถึงอำนาจอธิปไตยของปวงชนชาวไทยหลักการแบ่งอำนาจและการประกันสิทธิและเสรีภาพนะครับ <coughs> มาดูในแง่ที่มานะที่มาและองค์ประกอบนะครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ <coughs> เราลดจำนวนลงไปให้เหลือแปดคนนะครับ <coughs> ท่านจะเห็นว่าเออองค์กรประเภทนี้มาอยู่ในประเทศไทยมันลดลงไปเรื่อยๆนะฮะปีสี่สิบนี่สิบห้านะครับมาห้าสิบเหลือเก้านะครับพอเรากำลังคิดจะทำเราบอกลดไปเหลือแปด ทำไมต้องลดไปเหลือแปดทำไมไม่ใช้เก้านะครับทำไมเป็นเลขคู่ไม่เป็นเลขคี่นะครับ เอ๊ะแล้วเวลาลงมติเสมอกันจะทำยังไงนะฮะ คำตอบก็คือว่าเราต้องการให้การโหวตลงมติของคณะตุลาการชุดนี้เนี่ยนะครับถ้าจะชนะกันเนี่ยต้องสองเสียงขึ้นไป คือสมมุติจะยกจะวินิจฉัยว่ากฎหมายนี่ขัดรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยว่าพรรคการเมืองกระทำการล้มล้างเนี่ยท่านต้องใช้เสียง ที่มันเด็ดขาดกว่าเดิม ถูกไหมฮะไม่ใช่มาปริ่มปริ่มน้ำห้าสี่อะไรอย่างนี้นะฮะคือถ้ามีแปดคนเนี่ยมันโหวตเนี่ยมันต้องออกมาที่ห้าสามนะเป็นขั้นต่ำสุดก็ต้องห้าสามทีนี้ถ้ามันลงมติแล้วมันได้สี่ต่อสี่เนี่ยจะทำไงครับเราก็ถือว่าให้ยกคำร้องไป พูดง่ายๆภาษาภาษาเหมือนฟุตบอลเสมอเป็นแพ้เนี่ยนะคือถ้าเสมอสี่สี่ก็ถือว่ายกคำร้องไปถ้าห้าสามต้องถ้าจะชนะกันเนี่ยต้องใช้สองเสียงขึ้นไปนะไอเดียนี้ก็ดูมาจากของเยอรมันนะฮะเยอรมันใช้ระบบเลขคู่หมดนะครับ เวลาชนะกันต้องมากกว่าต้องสองเสียงขึ้นไปนะ แปดคนนี้มาจากที่ไหนบ้างนะครับ <coughs> สัดส่วนเนี่ยนะครับสภาผู้แทนเลือกมาสามนะวุฒิสภาเลือกมาสองคณะรัฐมนตรีเลือกมาสาม สามสองสาม แต่ถ้าท่านมองในแง่อำนาจนิติบัญญัติกับอำนาจบริหารเนี่ยฝ่ายนิติบัญญัติจะเลือกมาห้า ถูกไหมฮะสภาบวกวุฒิเนี่ยเป็นห้าและฝ่ายบริหารเลือกมาสามนะก็เป็นสัดส่วนที่เราให้ความสำคัญกับฝ่ายนิติบัญญัติมากกว่านะครับ แล้วทำไมสภาผู้แทนสามทำไมวุฒิสภาสอง ก็เพราะว่าวุฒิสภาครึ่งหนึ่งมันมาจากการแต่งตั้งการสรรหาแต่งตั้งเนี่ยนะครับมันความชอบธรรมตามประชาธิปไตยมันน้อยกว่าสภาผู้แทนเราก็ให้เขาเลือกแค่สองคนพอ นะ ส่วนสภาผู้แทนก็เลือกสามนะครับคณะรัฐมนตรีเลือกสามวิธีการเลือกเลือกยังไงนะครับ ในของสภาผู้แทนเนี่ยนะครับตัวประธานสภาเนี่ยฮะเสนอชื่อมาเลยครับ นะเสนอชื่อมา แล้วก็ให้ที่ประชุมสภาเนี่ยเป็นคนลงมติเลือก นะใช้เสียงเกินกึ่งหนึ่ง นะครับวุฒิสภาก็เหมือนกันประธานวุฒิสภาเป็นคนเสนอมานะ แล้วให้ที่ประชุมวุฒิสภาลงมติเลือกนะครับส่วนคณะรัฐมนตรีนายกเสนอชื่อมาและที่ประชุมในครม.เนี่ยก็เลือกมาสามคน นะสามสองสามนอกจากนั้นเนี่ยนะครับเราเติมเข้าไปอีกนะครับเนื่องจาก การตัดสินคดีเนี่ยมันจำเป็นจะต้องมีคนที่มาจากศาลอยู่บ้างมีความรู้ความเชี่ยวชาญเนี่ยในแง่นิติวิธีเคยทำปฏิบัติเป็นวิชาชีพของตัวเองมาตลอดเนี่ยเราก็เติมเข้าไปอีกนะครับว่าในส่วนสามคนที่มาจากสภาผู้แทนเนี่ยนะฮะ อย่างน้อยเนี่ยนะครับหนึ่งคนประธานสภาเสนอชื่อมาอย่างน้อยหนึ่งคนต้องเป็นหรือเคยเป็นผู้พิพากษา ศาลฎีกาหรือตุลาการศาลปกครองสูงสุด ท่านพอใจไหมฮะ สมมุติว่าประธานสภาผู้แทนจะเสนอชื่อมาสามคนเนี่ยนะครับให้ให้ที่ประชุมเลือกใช่ไหมครับที่ประชุมสภาเลือกต้องมีอย่างน้อยคนหนึ่งอ่ะเคยเป็นศาลฎีกาหรือเป็นศาลปกครองสูงสุด นะฮะในกรณีวุฒิสภาก็เหมือนกันประธานวุฒิสภาเสนอมาให้ที่ประชุมวุฒิสภาเลือกสองคนใช่ไหมฮะอย่างน้อยต้องมีหนึ่งคนที่เคยเป็น เป็นหรือเคยเป็นนะฮะผู้พิพากษาศาลฎีกาหรือตุลาการในศาลปกครองสูงสุด พูดง่ายๆเท่ากับว่าแปดคนเนี้ยถ้าได้มาแปดคนเนี่ยมันจะต้องมีอย่างน้อยสองคนที่เคยเป็นผู้พิพากษาในศาลฎีกาหรือตุลาการศาลปกครองสูงสุด นะครับ <coughs> มาดูในแง่คุณสมบัตินะครับ <coughs> นะครับท่านจะเห็นได้ชัดนะครับที่เป็นข้อสังเกตคือเราใช้คำว่าเป็นผู้ทรงคุณวุฒิทางรัฐธรรมนูญคำนี้เราก็คิดขึ้นมาใหม่เพราะว่า เราไม่อยากสงวนว่าเรื่องพวกนี้จะต้อง จำกัดเอาไว้ให้กับเฉพาะคนที่มันเรียนนิติศาสตร์เท่านั้นนะครับก็ใช้ความกว้างๆว่าผู้ทรงคุณวุฒิทางรัฐธรรมนูญ นะครับท่านอาจจะจบรัฐศาสตร์แล้วท่านยืนยันว่าท่านเป็นคนเชี่ยวชาญทางรัฐธรรมนูญก็ได้นะ และที่เราเติมไปอีกอันนึงคือเป็นผู้เคารพและยึดมั่นหลักการนิติรัฐประชาธิปไตยคุณสมบัติแบบนี้ไม่เคยมีใช้มาก่อนในรัฐธรรมนูญปัจจุบันนะครับ ลักษณะต้องห้ามนะครับอันนี้สำคัญนะครับ เราเขียนว่า ต้องไม่เคยดำรงตำแหน่งตุลาการรัฐธรรมนูญหรือตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ นะฮะ ไม่ว่าในรัฐธรรมนูญฉบับใด พูดง่ายๆคือว่าคนที่จะเข้ามาเป็นคณะจะเข้ามาเป็นตุลาการพิทักษ์ระบอบรัฐธรรมนูญตามที่เราเสนอเนี่ยจะต้องไม่เคยเป็นศาลรัฐธรรมนูญชุดไหนเลยทั้ง สี่สิบ สี่ห้าสิบ จะต้องไม่เคยเป็นตุลาการรัฐธรรมนูญตั้งแต่ก่อน สี่สิบ หรือตุลาการรัฐธรรมนูญในปี สี่สิบเก้า คือคนที่เคยทำเรื่องพวกนี้มาแล้วไม่ให้เป็นเลย นะฮะ ลักษณะต้องห้ามอีกประการถัดไปก็คือในเมื่อชุดนี้นะครับใช้ชื่อพิทักษ์ระบอบรัฐธรรมนูญนะครับและพันธกิจสำคัญคือนะฮะต้องอะไรครับรักษานิติรัฐประชาธิปไตยนะครับ นะครับแล้วก็ คุณสมบัติที่สำคัญคือเป็นคนเคารพยึดมั่นหลักการนิติรัฐประชาธิปไตยนะครับ เมื่อประมวลผลออกมาได้แล้วเนี่ยก็จำเป็นต้องเขียนลักษณะต้องห้ามตัดบุคคลที่เคยดำรงตำแหน่งในองค์กรที่ตั้งขึ้นโดยรัฐธรรมนูญชั่วคราว สี่สิบเก้า นะฮะคือที่รัฐธรรมนูญชั่วคราวสมัยรัฐประหารนะครับแล้วก็ประกาศของคปคทุกฉบับ คือถ้าประกาศคปคเคยตั้งใครมาเป็นเนี่ยนะครับหรือองค์กรใดๆที่เกิดตามรัฐธรรมนูญสี่สิบเก้าเนี่ยคนที่เคยดำรงตำแหน่งในองค์กรเหล่านั้นเนี่ยอดเป็น นะยกตัวอย่างให้เห็นชัดนะฮะเช่น คนที่เคยเป็นคตส ก็มาเป็นไม่ได้นะครับ คนที่เคยเป็นสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติก็เป็นไม่ได้นะคนที่เคยเป็นสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญที่ทำห้าสิบออกมาเนี่ยเป็นไม่ได้ ถามว่าอ้าวเฮ้ยเขียนงี้กีดกันอะไรไหมนะครับไม่เสมอภาคผมก็บอกก็คุณสมบัติผมบอกว่าเป็นผู้เคารพยึดมั่นหลักการนิติรัฐประชาธิปไตย จากคุณสมบัติเนี่ยทำให้เราต้องขมวดเขียนลักษณะต้องห้ามอันเนี้ยขึ้นมานะฮะคือคนที่เคย <coughs> ดำรงตำแหน่งองค์กรเหล่านี้นะฮะห้ามมาเป็นตุลาการพิทักษ์ระบอบรัฐธรรมนูญที่เราเสนอนะครับ วาระเนี่ยครับเราให้สั้นลงนะครับเหลือเจ็ดปีพอนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่อยู่นานเกินไปพออยู่นานแล้วมันจะเป็นคือเป็น เป็นโดมิเนตองค์กรนั้นไปหมดเนี่ยนะฮะ <coughs> แล้วก็ให้ดำรงตำแหน่งเพียงวาระเดียวนะครับ ข้อห้ามที่สำคัญนะครับจะได้ไม่มีปัญหาในอนาคตเดี๋ยวมีชิมไปบ่นไปมีอะไรเต็มไปหมดเราเขียนง่ายๆเลยว่าต้องไม่ประกอบอาชีพอื่นเลย ก็คำนี้มันชัดอยู่ในตัวคือห้ามประกอบอาชีพอื่นนะคือคุณเป็นตุลาการอย่างเดียวจบ นะห้ามประกอบอาชีพอื่น องค์คณะนะครับองค์คณะ <coughs> องค์คณะเนี่ยคือมีแปดคนใช่ไหมครับองค์ประกอบมีแปดคนองค์คณะวินิจฉัยเนี่ยต้องมีห้าคนเป็นอย่างน้อยนะครับแล้วก็มติถือตามเสียงข้างมากนะครับถ้าคะแนนเสียงเท่ากันถือว่าคำร้องนั้นตกไปนะ ผลแห่งคำวินิจฉัยก็คำวินิจฉัยก็มีผลทั่วไปเด็ดขาดนะครับผูกพันทุกองค์กร วิธีพิจารณานะครับ ก็ให้ไปออกเป็นพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาของคณะตุลาการพิทักษ์ระบอบรัฐธรรมนูญนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยนะครับ จริงๆอาจารย์วรเจตน์เคยทำวิจัยไว้เรียบร้อยเมื่อตั้งแต่ปีสี่ห้านะครับเขียนยกร่างให้เขาเรียบร้อยแล้วก็จมอยู่ในศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะฮะไม่เคยหยิบขึ้นมาใช้เลยนะฮะ นะ <coughs> ประการสุดท้ายที่สำคัญเขียนกันเอาไว้เลยนะครับ ห้ามมิให้คณะตุลาการพิทักษ์ระบอบรัฐธรรมนูญกระทำการใดอันมีผลเป็นการขัดขวางแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ คำนี้หมายความว่า คณะตุลาการพิทักษ์รัฐธรรมนูญคุณจะหารูไหนเนี่ยจะหกสิบแปด หกสิบเก้าหารูสักรูเนี่ยเข้ามาไม่ได้เลย เช่น เช่นวาระหนึ่ง ยังยังร่างยังไม่เสร็จนะแค่วาระหนึ่งเดี๋ยวมันก็มีคนบ้าๆบอๆไปหกสิบแปดอีก แล้วก็บอกห้ามคือเพราะห้ามขัดขวางการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญทุกขั้นตอนนะพูดง่ายๆตั้งแต่ตอนฉันกำลังร่างอยู่กำลังลงมติออกมาเป็นเอ่อเอ่อให้ความเห็นชอบและกำลังรอเอ่อโปรดเกล้าอย่างเงี้ยนะครับกำลังรอโปรดเกล้าอยู่หรือใช้บังคับแล้วก็ตามเนี่ยห้ามคณะตุลาการพิทักษ์ระบอบรัฐธรรมนูญเข้ามาข้องเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เลย นะฮะ นี่คือที่เราเสนอไปนะครับความใจความสำคัญก็มีเท่านี้นะฮะเอ่ออีกนิดนึงนะครับคือ จะสรุปสักนิดหนึ่งนะครับส่วนข้อเสนอเนี่ยนะฮะได้ present ไปแล้วถ้าท่านสงสัยแล้วท่านอาจจะซักถามเพิ่มเติมได้นะครับแล้วเดี๋ยวลองรับเอกสารไปแจกกันดูนะครับผม สรุปนี้นะคือข้อเสนอนี้นะครับที่เราทำกันขึ้นมาเนี่ยนะครับ เป็นการบอกนะครับ เป็นการบอกว่า ศาลรัฐธรรมนูญชุดปัจจุบันเนี่ยนะครับ คุณกำเนิดมาโดยรัฐธรรมนูญเป็นคนให้กำเนิดคุณมานะรัฐธรรมนูญทำคลอดคุณขึ้นมาเนี่ย แล้วคุณก็มีอำนาจหน้าที่ได้เท่าที่รัฐธรรมนูญกำหนด ผมให้คุณสิบอย่างคุณทำได้สิบอย่างเติมอย่างที่สิบเอ็ด สิบสองไม่ได้ ขยายอำนาจของตัวเองออกไปไม่ได้จะขยายอำนาจตัวเองจนขึ้นไปอยู่เหนือรัฐธรรมนูญเลยเนี่ยไม่ได้ นะอำนาจเนี่ยนะครับ หน้าที่ที่ให้ศาลรัฐธรรมนูญความเป็นอิสระต่างๆที่ให้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเขาให้มาเพื่อศาลรัฐธรรมนูญมาพิทักษ์รัฐธรรมนูญไม่ใช่คุณขยายจนตัวคุณเองเป็นตัวรัฐธรรมนูญเองเป็นคนบอกหมดเลยว่ารัฐธรรมนูญต้องเขียนเติมมันนั่นเติมมันนี้ควรจะบ้างอาจจะบ้าง นะฮะ ไม่ใช่เอาอำนาจที่คุณมีมาทำลายตัวรัฐธรรมนูญเอง พูดง่ายๆคือ คือคดีไอ้ตามหกสิบแปดครั้งนี้นะครับเมื่อกี้ได้ยกตัวอย่างไปแล้วศาลรัฐธรรมนูญครั้งนี้ก็ทำไว้หลายคำวินิจฉัยที่จะเป็นปัญหานะแต่ครั้งนี้มันเหมือนฟางเส้นสุดท้ายเนี่ยมันฟางเส้นสุดท้ายก็เพราะว่าศาลรัฐธรรมนูญคุณกำลังใช้อำนาจไปทำลายตัวรัฐธรรมนูญที่ให้กำเนิดคุณเองเนี่ย นะฮะกำลังทำลายอยู่นะครับมันเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่จำเป็นแล้วว่าต้องเปลี่ยนตัวศาลรัฐธรรมนูญทิ้งนะครับ เมื่อศาลรัฐธรรมนูญกระทำการแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าเนี่ยนะครับศาลรัฐธรรมนูญก็ต้องพึงสังวรไว้ว่านะครับ อำนาจเนี่ยนะครับของคนที่มีอำนาจแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญเนี่ยเขาสามารถ แก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญโดยยกเลิกศาลรัฐธรรมนูญได้ ความข้อนี้หมายถึงอะไรหมายถึงแสดงให้เห็นว่าศาลรัฐธรรมนูญคุณไม่ได้ใหญ่กว่าใครไงคุณไม่ได้ใหญ่กว่ารัฐธรรมนูญคือคุณมาตามรัฐธรรมนูญถ้าคุณออกนอกลู่นอกทางมากผมก็จะไปแก้รัฐธรรมนูญเอาคุณออก ถูกไหมฮะ ไม่ใช่แหมพอขึ้นนั่งบัลลังก์แล้วก็วินิจฉัยจะเติมรัฐธรรมนูญลบอันนั้นเติมอันนี้ได้ตามใจชอบจะเติมได้ตามใจชอบอ้าวลองเติมมาก็เอาแต่ต้องตระหนักไว้ว่าต่อไปนี้เนี่ยนะครับในอนาคตถ้าทำแบบนี้กันเนี่ยนะครับ คนประชาชนทั่วไปเขาเข้าชื่อเสนอร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมยกเลิกศาลรัฐธรรมนูญได้เปลี่ยนองค์ประกอบได้ตัดอำนาจหน้าที่คุณได้เปลี่ยนศาลใหม่ได้นะฮะสภาเขาสามารถออกร่างเอ่อออกการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญแบบนี้ได้หมดนะฮะ <coughs> ทีนี้มาถึงว่าเอ๊ะทำไมการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญครั้งนี้ถึงมีปัญหา <coughs> ก่อนหน้านั้นเนี่ยผมก็คิดว่า กลุ่มคนบรรดาที่ได้รับประโยชน์โพดผลเนี่ยนะครับจากรัฐธรรมนูญห้าสิบเนี่ยเขาคงต้องหาทางตีกันกีดกันทุกวิถีทาง ก็คิดว่าวิถีทางที่จะกีดกันเนี่ยนะครับอย่างน้อยที่สุดคงทำตอนที่ มันร่างเสร็จแล้ว ร่างเสร็จแล้วแล้วก็มีสมาชิกสภาไปเข้าชื่อเสนอที่ศาลรัฐธรรมนูญ คิดว่าคงจะมามุกนั้นนะครับ แต่ครั้งนี้เหลือเชื่อจริงๆเกินคาดคือใช้หกสิบแปด นะจนวันนั้นงงเลยเออรับไปได้ไงหกสิบแปดเนี่ยนะครับตอนแรกคิดว่ามันคงมาแน่แต่คงใช้ช่องทางเหมือนเหมือนยื่นยื่นตรวจสอบพรบขัดรัฐธรรมนูญอย่างเงี้ยนะฮะ แต่ครั้งนี้มาผิดประหลาดมากคือไม่ใช้ไม่ไม่ใช้วิธีนั้นใช้หกสิบแปดเลยนะครับ <coughs> ผมก็มานั่งคิดดูมันเป็นเพราะอะไรไอ้กะอีแค่ทำสสรเนี่ยนะครับก็มานั่งลองมองย้อนกลับไปคือว่าเออเออนะถ้าสมมุติองค์ประกอบที่มาของสสรห้าสิบไอ้ของสสรที่กำลังจะทำเนี่ย ใช้คุณสมบัติองค์ประกอบที่มาเหมือนสสรปีสี่สิบเนี่ย ผมว่าไม่แน่เขาอาจจะยอม ท่านจำได้ไหมฮะว่าที่มาแบบสสรสี่สิบเนี่ยมาจากไหนเลือกตั้งสสรจังหวัดก็เลือกอ้อมอ้อมไปอ้อมมานี่ท่านอาจารย์คณินอยู่อาจจะชี้แจงนี้ได้มันอ้อมไปอ้อมมานะมันไม่ได้เลือกโดยตรงเหมือนเหมือนรัฐธรรมนูญห้าเหมือนรัฐธรรมนูญที่กำลังจะทำอ่ะและในปีกผู้เชี่ยวชาญเนี่ยมันก็คือพวกสภามหาลัยมันเสนอไป ที่มาลักษณะแบบเนี้ยมันหมายความว่าอะไรฮะเขาคุมทิศทาง คุมความคิดชี้นำการทำรัฐธรรมนูญใหม่ได้โดยผ่านการกำหนดตัวสสรว่าใครจะมาเป็น แต่สสรที่กำลังจะทำเนี่ยมันคุมไม่ได้มันคุมไม่ได้เพราะอะไรเพราะมันไปลงเลือกตั้งจังหวัดละคน เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด